สวัสดียามเย็นค่ะ เลิกจากงานนะคะ อาบน้ำอาบท่าพักผ่อนกายา เป็นเวลาส่วนตัวของเรานะคะ ก็มาอ่านหนังสือ ให้เพื่อนๆฟังนะคะ เติมพลังงานด้วย โดนัทช็อกโกแลตนะคะ เพิ่มความหวานให้ร่างกายนะคะ จากเคยกิน ครั้งละสองชิ้นหรือสามชิ้นนะคะ เราก็ห้ามใจโดยการกิน วันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งหนึ่งชิ้นนะคะ เพื่อลด แป้งขัดขาวแล้วก็พลังงาน ที่มันเป็นแป้งทำให้เราเกิดเบาหวานหรือ ร่างกายสะสมได้นะคะ ก็ค่อยๆลด วันไหนที่อยากกิน ก็เอาซะหน่อย เพื่อน้ำตาลมันจะได้ไม่ลดฮวบฮาบนะคะ อยากทานก็ทาน แต่เราไม่ตามใจปากมากนะคะ ควบคุม เคยกิน เยอะเราก็ลดปริมาณลงนะคะ ไม่ใช่ว่าการดูแลสุขภาพจะห้ามกิน สิ่งเหล่านี้เลยนะคะ ไม่ใช่นะคะ แต่คือการที่เราลด แล้วบางตัวเราก็เลิกได้ไปอย่างที่ เครื่องดื่มบางอย่างที่มันไม่ดีต่อสุขภาพ อันนั้นเราละลดเลิกได้ ก็ดีนะคะ แต่ขนมบางอย่างถ้าเราอดไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆลดปริมาณลงนะคะ แล้วเราก็จะค่อยๆเ, เลิกอยากหวาน ปริมาณมากๆนะคะ ร่างกายมันจะปรับเปลี่ยนให้เราเองโดยอัตโนมัติ ร่างกายเราเป็นสิ่งมหัศจรรย์มากเลยนะคะ ถ้าเราควบคุมได้ ห้ามใจตัวเองได้ มีกำหนด วินัยใน การ บริโภคนะคะ เดี๋ยวร่างกายเราจะค่อยๆปรับ ตอนแรกอาจจะทรมานหน่อยเหมือนคนที่กำลังจะลดน้ำหนักนะคะ ช่วงแรกจะโหยหา หิวของหวานนะคะ อาจจะมีหงุดหงิดบ้าง หรือทรมานบ้างนะคะ แต่พอทำไปสักระยะหนึ่ง ร่างกายจะปรับเปลี่ยนให้เราเอง โดยที่เรารับได้เองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญดื่มน้ำเปล่าอุณหภูมิห้องบ่อยๆนะคะ ในระหว่างวัน น้ำสำคัญนะคะ แต่ไม่ใช่ออพอหิวแล้วเราดื่ม ทีเดียวเลย อันนั้นอันตรายนะคะ ต้อง ระหว่างวันดื่มน้ำ บ่อยๆ แค่นั้นเองนะคะ วันนี้จะมาอ่านหนังสือต่อจากคำนำนะคะ อัดคลิปไปแล้ว แต่ทีนี้ว่าอัดแล้ว แบตหมดนะคะ โทรศัพท์มันจะเสื่อม ก็ตัดไปเลยก็ไม่ได้ลงคลิปนะคะ เอาละค่ะ มาอ่านกันต่อ วันหนึ่งของชีวิต ภาระงานไม่ต้องมาก แต่มากไปด้วยคุณค่า ที่พอดีพอใจมีประโยชน์กับผู้คนและตนเอง ที่สำคัญทำแล้วรู้สึกอยู่เย็นเป็นสุขใจก็พอ ไม่ว่าสัมมาอาชีพอะไร ที่เราทำมีความสุขใจในแบบของเรา เราทำแล้วสบายใจ เราทำแล้วได้เงินได้รายได้ เราทำค่ะ ไม่ต้องดูถูกดูแคลนอาชีพของตัวเองนะคะ ไม่ว่าเราจะอาชีพอะไร สามารถเลี้ยงชีพได้ สามารถเลี้ยงครอบครัว สามารถเลี้ยงคนที่เราดูแลได้ ในคุณสุดยอดแล้วค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำมาค้าขาย หรือจะทำสัมมาอาชีพอะไรก็แล้วแต่ทุกคนมีความสำคัญ ทุกอาชีพในตัวเองทั้งนั้นนะคะ อาวุธที่แสนยานุภาพมากที่สุดคือหนังสือ ความรู้และสติปัญญา เป็นสิ่งที่ใครมีไว้แล้วจักติดตัวไปตลอด ใครก็มาช่วงชิงไปไม่ได้ ใช่ค่ะ การเรียนรู้ การลงมือทำปฏิบัติจริงนะคะ ด้วยตนเอง หน้างาน ฝึกด้วยตนเอง เราจะติดตัวไปทั้งชีวิตเลย บางทีเราไม่ได้ใช้แต่วันหนึ่งเราลุกขึ้นมาใช้ เราก็ยังจำได้ เพราะว่าเราได้ลงมือทำแล้ว ได้ฝึกฝน ได้เรียนรู้มันแล้ว มันก็จะติดอยู่ในตัวตนของเรา ในสมองของเรา เราก็จะเอ๊ะขึ้นมาทำได้ใหม่นะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรนะคะ ถ้าเราลองได้ทำแล้ว เอ่อ เรียนรู้กับมันแล้วนะคะ เราจะจำมัน และทำมันได้ ไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ อย่าทำลายความฝันตัวเองด้วยคิดว่าตนเองทำไม่ได้ ทำไม่สำเร็จหรอก อย่าท้อ ทั้งๆที่ยังไม่ได้เริ่มนะคะ อย่าทำลายความฝันของเพื่อนมิตรด้วยวาจาที่ว่าคุณหรือเธอทำไม่ได้หรอก สิ่งสิ่งนี้มันยากเกินไปสำหรับเธอ เพราะความฝันเป็นสิ่งที่ต้องทำ อย่าอย่างต่อเนื่องและค่อยๆทำในทุกๆวันนะคะ จึงจะเห็นผลอย่างงดงาม ไม่ดูถูก ไม่ดูแคลนความฝันของใคร ทุกคนมีความฝัน ถ้าเขาลงมือทำแล้ว ถ้ายินดีได้ก็ยินดี ให้เขาถึงเป้าหมายของเขานะคะ ไม่ว่าฝันนั้นที่เขาลงมือทำจะเล็กน้อยแค่ไหน หรือจะยิ่งใหญ่ ก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จก้าวหน้าในสิ่งที่เขาทำนะคะ รอยจารึกของคืนวันทำให้เราเข้มแข็งและเข้าใจชีวิตมากขึ้น ก้าวต่อไปไม่สำคัญว่าซ้ายหรือขวา สำคัญคือก้าวไปให้ถึง ก้าวอย่างมิตรดูแลกันอย่างจริงใจนะคะ สร้างจิตสำนึกรักชาติให้เห็น รู้สึกถึงความเสียสละ เพราะความห่วงใยจากบรรพบุรุษที่มีต่อลูกหลานสืบต่อตกทอดกันมานะคะ รู้สึกรักความเป็นไทยมากขึ้น ไม่วิ่งตามกระแสมากนัก ความคิดได้ว่าควรจะเป็นเรามากกว่าจะทำตัวเองให้เหมือนคนอื่นจนลืมตัวนะคะ อืม ตามกระแสได้นะคะ ไม่ตกเทรนแต่เราก็อยู่ระหว่างกลางไม่สุดโต่งทางใดทางหนึ่งนะคะ เราปรับตัวทั้งยุคอดีตและก็ปัจจุบันนี้ให้ผสมกลมกลืนกลมเกลียวกันเป็นหนึ่งเดียวได้นะคะ เอามาผสมผสานดัดแปลง ให้มันดำรงอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ในแนวทาง เดี๋ยวมันจะกลมกลืนกันเองนะคะ ไม่ว่ารอยต่อระหว่างคนยุคเก่า คนยุคใหม่นะคะ ปรับจูนเข้าหากัน เดี๋ยวลงตัวค่ะนะคะ ฟังรับฟังปรับความคิด รับฟังทั้งสองฝ่ายนะคะ พูดคุยกัน ยังไงก็ปรับจูนเข้าหากันได้อยู่แล้วนะคะ พูดถึงคุณพ่อคุณแม่ หรือที่มีผู้ใหญ่อยู่ในบ้าน บางทีจะเข้มงวดบางทีอาจจะเป็นคนรุ่นเก่า อาจจะคิดอะไรที่ไม่เหมือนเด็กรุ่นใหม่นะคะ ลองรับฟังเขา แล้วเด็กรุ่นใหม่ ลองรับฟังปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องที่เขาพูดเราไม่ชอบใจไม่เป็นไร เราหยุดคิดหยุดฟังแล้วไปปรับดูนะคะ อันชีวิตคนเราช่างสั้นนัก ต้องรู้จักทำประโยชน์ก่อนจะตาย ทิ้งไว้เป็นอนุสรณ์หลังความตาย มีความหมายคงอยู่ตลอดกาล อย่างเช่นคลิปเหล่านี้นะคะ ผู้อ่านอ่านเอาไว้เป็นอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาดูคลิป เผื่อบางวันนะคะผู้อ่านไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว แต่คลิปเหล่านี้ยังอยู่ ยังเป็นอนุสรณ์ให้ผู้อ่านได้จารึกว่า <laughs> ได้อ่านหนังสือ แล้วอาจจะมีคนรุ่นใหม่ๆนะคะ อาจอยากจะฟังคนยุคเก่าอ่านหนังสือให้ฟัง เพราะว่ายุคนี้คนอ่านหนังสือน้อยลงนะคะ ความเจริญของจิตใจมีเวลาของมันจงใช้มันอย่างระแวดระวังนะคะระวัดระมัดระวัง บนทางเดินของชีวิตจงเดินด้วยสติจึงจะงดงาม บนทางเดินของการให้จงให้ด้วยบริสุทธิ์ใจ บุญจะเพิ่มพูน บนทางเดินของการให้จงให้อภัยด้วยใจที่ปล่อยวาง จึงจะสิ้นเวรสิ้นกรรมต่อกัน จงเรียนรู้การปล่อยวาง เดี๋ยวมาอ่านให้ฟังค่ะ สิบ นาทีต่อวันนะคะ ในการอ่านหนังสือเพื่อผู้อ่านด้วยกระตุ้นสมองของผู้อ่านให้ไม่เป็นอัลไซเมอร์ เพราะอายุมากแล้วเราก็จะต้องหาสิ่งมากระตุ้น ความคิดความอ่านให้เราคล่องแคล่วได้คิดได้อ่านนะคะ จะได้ไม่หลงลืม สวัสดีค่ะ วันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองห้าหกแปด ในคลิปนี้ค่ะ ราตรีสวัสดิ์ฝันดีทุกคนค่ะ